楽しいわ。
สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเลือกน้องคาลิสกันนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่ ดีหนึ่งในดีที่สุดเป็น rank S ในช่วงต้นเกมเลยก็ว่าได้ ไม่แน่อาจจะใช้ได้ยัน late game เลยนะครับ ซึ่ง สำหรับวันนี้เนี่ย เราจะมา วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ทีมกันให้ทุกคนได้ชมกันว่า เรามีการวางแผนแล้วก็วิเคราะห์ทีมยังไงเวลาเลือกตัวละครนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเคสของผมนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนดูแล้วก็วิเคราะห์ตามไปด้วยนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางให้กับ ใครหลายคนได้ว่าเอ้ยจะเลือกตัวไหนดีนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ย เราเลือกแค่เพียงเพราะว่ามันเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะ อาจจะต้องดูที่แผนของเรารูปแบบการเล่นนู่นนี่นั่นด้วย ว่าตัวไหนเหมาะกับเรานะครับ เพราะว่าทุกตัวมันเก่งจริงๆนะครับ อันนี้ confirm เลยนะครับ ดูจาก skill แล้ว ก่อนที่จะไปเรื่องของการวิเคราะห์ทีมก่อนที่จะเลือกตัวน้องนะครับ ผมนะครับก็จะพาทุกคนมาดู skill อีกครั้งหนึ่งแบบคร่าวๆนะครับ จริงๆเคยทำ รีวิว skill ของน้องคาริสแบบจำนวนแบบเจาะลึกแบบเต็มๆไปแล้วแหละนะครับ ไปหาย้อนดูได้นะครับใน playlist ที่ผมลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้จะพาดูคร่าวๆนะครับ ว่าแต่ละ skill แต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สำหรับตัวนี้นะครับ skill จะเป็นการโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน2 turn นะครับ แต่ว่าข้อเสียคือเลเวลแรกเนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังป้องกันเนาะ อันนี้ก็จะไม่ค่อยโอเคตรงนี้แหละนะครับ แต่ก็ ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้ดูแย่ไม่ได้ดูอะไรอย่างนี้มากนะครับ ส่วน skill นี้ก็เพิ่มโล่ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นตามจำนวนระดับเลเวลการ์ดนะครับ เลเวล2ขึ้นไปจะมียั่วยุด้วยนะครับเอ้ยเป็นภูมิคุ้มกันนี่นาพูดผิดนะฮะ เป็นภูมิคุ้มกันนะครับ ที่ เขาเรียกว่าจะ save ตัวที่พลังชีวิตต่ำที่สุด อันนี้คือดีนะครับ แต่ว่าได้ใช้ได้ตอนเลเวล2นะครับ เลเวล2ขึ้นไปนะครับ ulti นะครับก็คือลดความเสียหาย อันเนี้ยค่อนข้างดี เพราะว่าลดความเสียหายคือเป็น damage รวมทั้งหมด นะฮะ แต่ว่า ลดความเสียหายมันจะสู้โล่ของน้องมารุรุได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งอย่าง late game เนี่ย ลดความเสียหายอาจจะดีกว่า หรือว่าเจอบอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลดความเสียหายอาจจะดีกว่า นะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์นะ บางด่านเนี่ยโล่มารุรุอาจจะดีกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ข้อดีของตัวนี้เลยนะหลักๆก็คือมี skill คุ้มกันนะครับ ที่ทำให้ save เพื่อนที่เลือดน้อยที่สุดได้ อันนี้คือดีที่สุดละนะครับ ที่เหลือก็เหมือนแทงทั่วไปนะครับ เหมือนแทงทั่วไปที่มี skill ลด damage ความเสียหาย อันนี้คือเป็น skill ระดับ S นะครับ ที่ดี ถือว่าดีมากนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยตัวนี้จะมี 2 ข้อดีคือลดความเสียหายได้นะครับ แล้วก็ ช่วย save ตัวที่ใกล้ตายได้ด้วยนะครับ อ่ะตัว damage นะครับ บอกเลยว่าไม่มีอะไร skill 1แค่โจมตีเฉยๆ skill 2จะเป็น buff นะครับ เหมือนน้องเอริกาเลยนะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เวลาตีจะไม่สนพลังป้องกันและโล่ 100%นะครับของพลังโจมตีนะครับ ก็คือสมมุติว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อีกฝ่ายมีโล่อยู่เท่านี้นะครับ สมมติมีโล่อยู่ 3,000 นะครับ แล้ว attack ของเราอยู่ 2,500 ก็จะไม่สนโล่ 2,500 เลย เหมือนทุกหักลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะ ประมาณนี้ แล้วก็ skill ต่อไป skill ที่3นะครับ skill ที่ 3 จะเป็นการโจมตีแบบทั้งหมดนะครับ ด้วยความเสียหายเวท แล้วก็มอบสถานะเลือดไหลด้วย มันดีตรงที่ว่ามีสถานะเลือดไหลแหละแต่ว่าความเสียหาย 5%ของพลังชีวิตสูงสุดก็คือเยอะอยู่นะ ถ้าตีมอนอะเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าตีคนนี่ 5%สมมติเลือด 20,000 ก็เท่าไหร่ 20,000 1,000ปะ1,000 1,000 2 turn ก็ 2,000 ใช่ไหมฮะ ประมาณนี้ โดยประมาณนะ โดยประมาณนะครับ สมมติ อ่ะ ผมก็มองว่ามันแรงไหม <laughs> เพราะว่า damage ต้นมัน 300อ่ะ แต่เป็น skill หมู่นะ อาจจะไม่แรงมาก แต่ว่าดีตรงที่ว่าไอ้เลือดไหลเนี่ยมันลดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าตัวโอเคอยู่เนาะ ต่อไปเป็นสาย heal นะครับ skill 1ก็คือโจมตีแล้วมีสุ่มเพิ่มพลังงานให้เพื่อนด้วย แต่ว่าเลเวล2ขึ้นไปเนาะ แล้วก็เพิ่มจำนวนคนเฉยๆนะครับ ก็เหมือนกับน้องลิซ่าเลยนะครับ skill เหมือนกัน skill 2ก็เหมือนกันนะครับ ใช้ตั้งแต่เลเวล1อันนี้คือข้อดีนะครับ เด่นๆเลย เพิ่มพลังงานอีเทอร์นะครับ ก็คือเพิ่มเกรด ulti นั่นแหละนะครับ ให้ใช้ได้ตั้งแต่ skill level แรกเลย เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ดีนะครับ เอาไว้ combo ได้ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ulti จะเป็นการ heal หมู่ แล้วก็ทำให้เพิ่มความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ โดยไม่คำนึงถึงพลังป้องกันและโล่เหมือนกัน <coughs> อันเนี้ยผมมองว่าค่อนข้างดีนะครับ เพราะงั้น ผมจะเลือกตัวไหนในนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าทีมเราเล่นแบบแนวไหนนะครับ ต่อไปเป็น
コウモリの羽とヤモリの尻尾と、
หัวใจหลักสำคัญของ
あとは。
คลิปนี้นะครับ ก็คือการวิเคราะห์ทีมของตัวเองนะครับ ซึ่งแผนในอนาคตเนี่ยผมอาจจะมีการทำทีมเวทขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวละครทีมอวยทีมอะไรอย่างนี้ที่เราจะเล่นนะฮะ เพราะงั้น ผมบอกเลยนะ ว่าทีมที่ผมอยากเล่นในอนาคตเนี่ยคือทีม debuff นะครับ ทีม debuff ก็คือดาโกนิก้านะครับ กับน้องซันเดียนะครับ ที่ผมจะต้องหานะครับ ซึ่งดาโกนิก้าคือหาเศษจากด่านยากระดับยากได้นะครับ แล้วก็ซันเดียหาได้จากร้านค้ากิลนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยหา <laughs> เดี๋ยวเปิดกาชาไปเดี๋ยวก็ได้นะครับ ส่วนตัวละครแท้งนะตอนนี้เนี่ย อาจจะยังไม่มีตัวที่แบบ work ที่จะเหมาะกับ ทีมตัวนี้นะครับ ซึ่งอนาคตในอีกค่อนข้างไกลข้างหน้ากว่าผมจะได้ทีมนี้มานะครับ ทีนี้จะเก่งตอน late เพราะงั้นเนี่ยผมอาจจะต้องเลเวลสูงกว่านี้ ถึงจะเล่นน้องแล้วโหดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะเล่นตัว3 damage นะ อย่างดาโกนิก้า ซันเดีย แล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นอีสกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็เป็นสเตฟานีแล้วแต่นะ เพราะว่าสเตฟานีเนี่ยก็เล่น combo กับซันเดียได้ดี เพราะว่าซันเดียก็มี ulti เผาไหม้เหมือนกันนะครับ หรือว่าดาโกนิก้ามาเล่นกับ อีสกาแล้วก็เล่นกับซันเดียก็ได้นะ เพราะว่าอีสกาเนี่ยจะมี skill ที่เพิ่มความเสียหายตามจำนวน debuff นะครับที่ฝ่ายมี แล้วซันเดียเนี่ยก็เสก debuff ได้ถึง 3 อย่างนะครับ ก็ค่อนข้างดี นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราได้ตัวไหนนะครับ ส่วนอีก 2 ตัวหลักๆ ก็อาจจะเป็น tank กับ support นะครับ ซึ่งดูก่อนว่าเราจะเป็นตัวไหน ซึ่ง 2 ตัวหลักๆเนี่ยอาจจะต้องมีดาโกนิก้ากับ ซันเดียที่ผมอยากเล่นนะ อันนี้คือทีมแรกที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าผมได้สเตฟานีมาเนี่ย ผมอาจจะต้องหาอาร์พีมาเล่นแทนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมได้อีสกามาเนี่ย ผมอาจจะหยิบตัว support ที่เป็นตัว heal มาก็ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่มความเสียหายได้ด้วย นะครับ แล้วก็บวกกับดาโกนิก้า กับซันเดียที่เล่นสาย debuff นะครับ damage debuff เพราะงั้น ผมว่าเล่นเป็นตัว heal ก็ค่อนข้างจะดีนะ เพราะว่าตัว heal เนี่ย นอกจากจะได้เกรดแล้ว ได้ความเสียหายเพิ่มเติมแล้ว ได้ heal ทำให้ damage จาก debuff เนี่ยเพิ่มขึ้นได้ อันนี้ในมุมมองผมนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ทีมผมเนี่ยมันเป็นทีมเวทมันค่อนข้างจะบาง เราอาจจะไปเล่นตัวแท้งที่เอาไว้ save ชีวิตก็ได้ นะครับ
私の得意。
เดี๋ยวขอดูหน่อย อัตรา การสุ่มตอนนี้นะครับ เห็นปะหูตัว damage 67% เลยอะ แล้วใจหนึ่งอะผมอาจจะหยิบตัว damage มา เพราะว่า damage เวทใช่ไหม
製図魔術部。
ทีมผมตอนนี้ไม่มี damage เวทนะครับ ไม่มีตัว damage เวท แล้วผมจะต้องทำทีมเวทขึ้นมานะครับ ผมก็เลยมองว่า เฮ้ย น่าสนใจเว้ย นะครับ เพราะว่าตัว heal นะตอนนี้ ตัว heal หลักๆเนี่ย จะมีมิโคโตะ ซึ่งมิโคโตะเนี่ย skill heal จะมีแต่ heal อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มี buff แล้วก็ ตัว heal อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นน้องลิซ่า ซึ่งลิซ่าจะเป็นสายเพิ่ม buff ป้องกันต้านคิ
私はいつでもやれるわ。
นะฮะ ulti น้องจะเพิ่มต้านคิ เพราะงั้นเนี่ย ไม่มีตัว heal หลักสาย buff damage เลยนะครับ ส่วนยูนะเนี่ย ulti ก็จะเป็น skill ทำ
修練の時間ですね。
damage แล้วก็ heal เฉยๆ
お手柔らかにお願いします。
นะครับ สร้างความเสียหายทะลุผ่านโล่ 50% แต่ว่าอันนี้มันต่างกันนิดนึงนะ มันต่างกันนิดนึง
私の得意魔法は黒魔法。
ตรงที่อันนี้เพิ่มความเสียหาย 35% เหรอ ปึ๊บ เมื่อโจมตีศัตรูสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ไม่คำนึงถึง เอ้ยเดี๋ยวนะ มันคือ buff เดียวกัน ทะลุ buff ทะลุ อันนี้ 35%
昼時。
แล้วน้องยูนะ
修練の時間ですね。お手柔らかにお願いします。
อันนี้เป็นช็อตไฟฟ้าไม่เหมือนกัน buff ทะลุก็คือน่าจะตีแบบผ่านโล่ ตีแบบไม่สนโล่จำนวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ buff ไฟฟ้าคือมันทำ damage แบบทำ damage ข้างในโล่เลยอะไรเงี้ย นะครับ จะต่างกัน ถ้าอันนั้นคือถ้าเกิดว่าเจอบอสที่แบบใช้โล่อะไรเงี้ย
コウモリの羽と
เราก็ใช้น้องยูเลียก็ได้เนาะ มันเป็น damage ผ่านโล่เดี๋ยวขอ
コウモリの羽とヤモ
ดู skill แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ วิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับ ขอละเอียดละเอียดหน่อย เมื่อโจมตีศัตรูสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ที่ไม่คำนึงถึงพลังป้องกันและโล่ แปลว่าผ่านโล่ อันนี้คือความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นมา ต่อให้มีโล่หรือไม่มีโล่ ก็คือทำ damage เพิ่มเติม 35% ถูกไหม ที่ผมเข้าใจ แต่ว่า skill นี้เราจะมาเป็น skill buff ทำ damage หรอ buff ทะลุ นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดู
私の
buff ทะลุ
もっと強くなりたい。戦闘訓練
ของตัวอื่นดู อีกหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ
よろしくお願いし訓練を始めよう。
ว่ามีไหม body
さあ、
ปึ๊บ
私に訓練をつけてくれ。
หา buff ทะลุหน่อย
私はいつでもやれるわ。
buff ทะลุ อันนี้มีไหมไม่มีนะครับ
強くなってやるわ。
ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้น่าจะเป็นรถ โอเค
ノラナ
มี buff ทะลุไหมไม่มีครับ
です。
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับทุกคนอาจจะต้องใช้เวลาหาสักนิดนึงตัวนี้ไม่น่ามี
修練の時間ですね。鍛錬をし。
buff ทะลุนี่น่าจะเป็นตัวนี้ปะ เพิ่มความเสียหาย โอเค ไม่ใช่
頑張ろう。
อันนี้ stun นี่ไง buff ทะลุเมื่อโจมตีศัตรูสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ไม่คำนึงถึงโล่2 turn อุ้ยนี่ 100% อ่ะ อันนี้ 100% อ่ะ เพราะงั้น ผมเก็บไว้ดีกว่าตัว heal อ่ะ มันอาจจะดีตรงที่ว่า skill มันมาแทนลิซ่าได้
私はいつでもやれるわ。
แล้วก็ ulti มีประโยชน์กว่าลิซ่านะครับ เพราะว่าลิซ่าเอามาใช้กับมอนไม่ค่อย work เท่าไหร่ น้องน่าจะเอาไปใช้กับ PVP นะฮะ ตัวนี้ แต่ส่วนตัวผมปั้นลิซ่ามาแล้วไง เพราะงั้นเนี่ย
私の得意魔法は。
ผมว่าผมอาจจะเล่น ตัว damage ผมอาจจะปั้นตัว damage เป็นสายเวทขึ้นมา เอาไว้ยืนคู่ซะหน่อยนะครับ อาจจะแรงก็ได้เนาะ แล้วก็ เพิ่มพลังโจมตี 30 น่าสนใจครับ แล้วก็ไปเล่นกับ ยูเลียนะครับ เอาไว้ยูเลียให้ skill 2เนี่ย buff น้องแล้วก็ ulti รัวๆ เล่นกับลิซ่าเอาไว้คอย heal เอ้ยได้ว่ะ มันได้อ่ะ ได้
セイズ魔術。
แล้วก็ผมก็จะโยก น้องนางหงีเนี่ยมาเล่นทีมอื่นแทน เออ buff ทีมนางิมาเล่นทีมโมโมะแทนนะครับ อ่ะจัดทีมก่อนแล้ว <laughs> มาแล้วแผนผมมาแล้วนะครับ อาจจะเล่นเดี๋ยวนะ ผมขอ เอาตัวเมื่อกี้เป็นคิดซะว่าเป็นน้อง เอริกะแล้วกันเนาะ ตัวที่ผมจะเลือกเอาเป็นเอริกะ เอริกะอยู่ไหน เอริกะ อ๋อ เอริกะอยู่นี่นะครับ อยู่ข้างบนแล้ว แล้วก็แท้งเป็นมารุรุนะครับ แล้วก็เอาเป็นน้องไอ้นี่เข้ามา อันนี้คือทีมหลักนะ ยูเลียนะครับมา buff ตัว
良い選択だ。
damage แล้วก็ ตัว sup 2ตัวแล้วก็ตัว
準備万端です。
heal จะเป็นตัวนี้
お手柔らかにね。
ทีมนี้ได้1 damage แล้วก็เป็น damage หมู่ด้วย หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ ผมอาจจะเล่นเอริกะนะครับ คู่กับไอ้น้องคาริสไปเลย เอริกะเป็นตัวเป้าเดี่ยว แล้วก็คาริสเป็นตัวเป้าหมู่นะครับ อย่างนั้นก็ได้ เหมือนกันนะครับ ผมก็จะสมมุติว่า ตัวเนี้ย ตัวนี้แล้วกัน ตัวเนี้ย เป็นตัวนี้เป็นน้องคาริสนะครับ ก็เล่นเป็น2 damage ไปเลยนะครับ มี1 heal มีตัวเพิ่มเกรด2ตัว แล้วก็ ตัวโจมตีเดี่ยวโจมตีหมู่นะครับ เอาไว้ตีบอสได้ตีหมู่ได้ perfect นะครับ แล้วก็อีกตี้หนึ่ง ด้วยความที่ตี้นั้นผมไม่นี่ไปแล้ว ผมก็จะใช้เป็นน้อง นางินะครับ
影に紛れて
นางิ เล่นกับ
敵を撃つ。行きましょう。
ตัวนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ โยกมาเล่นกับตัวนี้เป็นตัว heal แทนอีกตัวหนึ่งนะครับ คอย buff ทั้งคู่ แล้วก็แทงเป็นตัวนี้
任せろ。
อาจจะเล่นเป็นตี้นี้ได้ ยืนแบบนี้ไปเลย แล้วก็เอายูเลียเข้ามา
任せろ。
แบบนี้ จริงๆมันก็ใช้ได้ทีละทีมอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าใน PVP เราจะต้องแยกนะครับ แล้วก็ส่วนตัว damage ผม ปึ๊บ ตัวนี้เป็นทีมเวท ทีมเวทที่ heal กลับมาได้ โอเค ตัว damage ผมมองว่า ตัวนี้น่าจะต้องใช้ตัว buff แรงๆหน่อย อาจจะเอาตัวนี้มาแทน ปึ๊บ ตัวนี้
はい、お任せください。
แล้วก็ ทีมนี้ ผมอาจจะเอาน้อง อะไรดีอะ น้องนี้มาแทน เป็นตัว heal โอเค สรุปว่าผมเลือกตัว damage แล้วกัน
コウモリの羽とヤモリ。
ลองเลือกตัว damage ดูนะครับ อาจจะ work อาจจะ work ตัวแท้งจริงก็น่าสนใจนะ มี skill คุ้มกันแต่ตัวแท้งมันไม่หวือหวา รู้สึกว่ามารูรูก็คือ safe ดีอยู่นะ ลด damage 35% กันใน turn แรกมันก็ยังไม่เท่าไหร่ ผมว่าเอา tank เอา damage แล้วแหละนะครับ สรุปว่า <coughs> เลือก damage นะครับ มั่นใจ เป็นสายนี้ด้วยอ่ะ สายปืนด้วยปะ ตัว damage น่าจะสายปืนหรือเปล่านะ เออ โอเคนะครับ ตัดสินใจเลือกตัว damage แล้วกัน ปึ๊บ แนะนำ จัดไปนะครับ ไหนดูฉากอัญเชิญหน่อย อุ้ย มาแล้ว น้องพึ่ง เอ๊ะ แบบนี้เหรอ
私の得意。
ไหนครับไหน ไหน สมาชิกคนใหม่ อุ้ย น่ารัก โอ้โห น่ารักอ่ะ <laughs> แอบน่ารักนะเนี่ย เอาเรื่อง ผมไม่ใช่โลลีนะครับ แต่น้องน่ารักจริง อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วจัดเลยดีกว่าทุกคน อย่ารอช้า ปึ๊บ เอ้ย มันขาดติ่งหูอันเดียว เนี่ยผมดองรองเท้าไว้เพื่อสิ่งนี้เลยครับ เพื่อปั้นน้อง จัดไปครับ ยังไงวันนี้น้องต้องของสุดครับ เพราะว่าเราปั้นมาแล้ว เราจะลองเล่นน้องนะครับ ผมจะได้มีทีมเวท1แล้วก็ทีมกายภาพอีก1นะครับ เอาไว้เล่นหลากหลายด้วย เพราะว่าตอนนี้ผมจะมาเลเวล 40 แล้วนะครับ ก็จะเริ่มปั้นเป็น2ทีมได้แล้ว เพราะงั้นเนี่ย ก็มีทรัพยากรประมาณหนึ่งแล้ว อ่ะ ว่าแล้ว อันนี้ต้องไม่มี ผมว่ายาว วันนี้ปั้นยาว ปึ๊บ จะพอหรือเปล่าอะ พอไหม 300 ผมอะ ดูทรงไม่น่าจะพอนะ พยายามเวลารีหาเนี่ย ถ้าอยากประหยัดนะครับ พยายามรีหาทีละ1ทีละ2พอนะครับ อย่าไปแบบกดเยอะๆนะ มันจะเปลืองมากเลยอะ แล้วเราก็ต้องไปปรับตั้งค่าด้วยนะ แบบว่าให้มันจะมีแบบหยุดหาเพิ่มตอนที่ของเราครบอะ ถ้าเราไปติ๊กตรงนั้นก็คือมันจะไม่หาของเพิ่มละ ก็คือของมันจะได้แค่นั้นนะ จากที่ผมสังเกตมานะ กด10ครั้งแบบเราขาดแค่2มันก็จะได้แค่2อะไรอย่างเงี้ย ที่ผมสังเกตมานะ หลายครั้งแล้วประมาณ 3-4 รอบแล้ว นะครับ ไม่รู้จริงเปล่า เฮ้ยแต่รอบนี้มันตึงจังเลยอะ ของออกช้าจัง ผมจะได้ไหมเนี่ย เนี่ยเหลือ1เนี่ยผมจะกดทีละ1 อุ้ยหายไปแล้ว200 ไม่นะ น้องคาริสผมต้องได้ อย่างน้อยต้อง tier 5วันนี้ น้องคาริสผมต้อง tier 5 อุ้ยน่ารักนะเนี่ย แรงไหมเดี๋ยวต้องลอง test ปึ๊บ 1ชิ้น โอ้โห ผมซื้อได้ไหม เดี๋ยวขอไปดูหน่อยนะทุกคน มันซื้อได้ไหม
製図魔術。
อำนาจเงินแล้วตอนนี้ ตอนนี้ผมตกอยู่ในอำนาจเงินแล้วตอนนี้ ไม่มีด้วย
コウモリ羽とヤモリの尻尾と
ไปครับ เดี๋ยว
製図魔術部が。
เรายังมีกล่องสมบัติอยู่ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ กล่องสมบัติปึ๊บ มีไหม ไม่มี อันนี้มีไหม อันนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่ปะ อันนี้ปะ ถ้าผิดนี่คือเศร้าเลยนะ
製図魔術部。
ผิดนี่คือเศร้าเลยนะ คาริสอยู่ไหน คาริส น้องคาริส
特訓ですか？
อ่ะ ปักดาวไว้
お手柔らかにお願いします。
โอเค เอาเลเวลให้เต็มก่อน 35 ครับ
ちょっと強くなったかもですね。
เหลือ 400,000 โอเคได้อยู่ ไปครับ เอ้ย อันนี้ขาด1อัน เหลือ3โอเค เพิ่มกดทีละ2กำลังดีครับ 2 หรือ3เงี้ยไม่เกินเนี้ยกำลัง อุ๊ย ได้มา2อะไร ได้มา2ชิ้นเลยอะ อ่ะ เพื่อความชัวร์กดไป2เรียบร้อย เห็นปะ ได้มา ปึ๊บ เรียบร้อย ปึ๊บ เลเวล5เรียบร้อย อันนี้ได้ยังธนูขาด4เอ้ย เดี๋ยวธนูผมอาจจะ ธนูที่หันขึ้นไปทางบนซ้ายใช่ไหม
昼時ね。
มาดูกล่องกันหน่อยว่าเรามีไหม ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีของระดับนั้นปะ ธนูมีแต่ธนูเล็ก อันนี้เป็นธนูใหญ่ ธนูใหญ่มีอยู่ปะ จัดไปครับ น้องเป็นสายธนูน่าจะเป็นตัว carry นะน่าจะเป็นสาย
製図魔術部。
damage หลักนะครับ
特訓ですか？お手柔らかにお願い。
โอเค อันนี้เลเวลอะไรอะ 40 นะครับ ก็ 400,000 เลยเหรอ คุณพระ โอเค นี่ผมเสียไป ขนาดนี้ 400,000 อุ้ยแต่ว่าชุดน้องน่ารักมากเลยอะ ต้องลอง test หน่อยละ เอ้ย สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง น้องเป็นสีอะไรอะ สีเขียว สีเขียวนี่ต้อง ความสร้าง damage กายภาพ อันนี้เวลาใช้ skill 1 skill 2ใช่ไหม หรือสูงกว่า ติด stun ก็จะมีตัวนี้ช่วยโจมตี ของน้องจะเป็น buff อันนี้จะเป็น ulti ulti แล้วก็ heal ได้ด้วย เพิ่มพลังงานอีก1น่าสนใจนะฮะ น่าสนใจ แล้วยูเรียผมก็จะเปลี่ยนเป็นใช้อีกอันหนึ่งแทน เฮ้ย น่าได้อยู่นะ แต่นี้มันต้องใช้ ulti บ่อยๆเนาะ สาย damage อันนี้มีช่วย skill โจมตีฟื้นฟู มี stun อ่ะลองแล้วกันนะครับไป ไหนไปดูด่านล่าสุดที่เราลุยกันหน่อยว่าจะเป็นยังไง มาบด่านนี้ใช่ไหมที่เป็นปัญหา อยากรู้จริงๆว่า เธอจะเก่งสักแค่ไหน ทีมเราจะเป็นทีมนี้นะครับ buff เกรด2ตัวโอเค ลดกงลดเกาะไม่เอาแล้วนะครับ auto เลยดีกว่า
もう服が濡れるじゃない。
ปึ๊บเดี๋ยวนะ มาถึงแกก็จะ buff แล้วเหรอ buff โลก่อน
大丈夫。
buff เกรด ผมลืมไปเลยว่า
トレーニングの成果、
มารุสามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้มีคนบอกมานะครับว่าใส่สัตว์เลี้ยงแล้วได้
今こそ発揮するのです。
ulti เลยนะครับก็จะดีขึ้นเยอะเลย โอเค ลดก่อไปนะครับ อันนี้ขอผ่านก่อนแล้วกันนะครับ ผ่าน turn เพราะว่าเรายังไม่ค่อย มีอะไรมาก
治療するわ。
buff เกรดไว้ นี่แหละอัน3เดี๋ยวมาดู damage หมู่กันว่าแรงไหม อันนี้ buff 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 หมดแล้ว buff 3 skill 3 skill เรียบร้อยวันนี้เท่าไหร่โอ้ damage 15,000 7,000โอ้โหแต่ damage ไม่ดูเหมือนไม่ค่อยแรงนะ damage เท่าไหร่อ่ะดูไม่ทัน แล้วมีสะท้อนด้วย oh no
開始です。
heal ไปก่อนเดี๋ยวตาย ปึ๊บเดี๋ยวดูจบ turn นะครับเลือดไหลแรงเปล่า ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ก็โอเคอยู่นะ auto
これはどうですか？
อุ้ยแต่ damage
皆さん、お怪我はありませんか？
ตีธรรมดาก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะ
容赦を弱体化させる。
เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองปล่อยให้มันเล่น auto ดู
さよなら
ulti เปี้ยง 10,000
攻撃開始です。
ulti หมู่10,000
離れるわ。
เรียกว่าแรงดีไหมหรือว่ามันต้องเล่นกับตัวโล่
トレーニングの成果、
ปึ๊บเดี๋ยวรอบหน้าผมจะลอง
今こそ発揮するのです。
นางิดูนะว่านางิกับตัวนี้ใครแรงกว่ากัน น้องหอกน้องโล่ รอบนี้น่าจะได้ buff โอเค buff
大丈夫。
buff
貫いちゃいますよ。
buff ulti ได้แล้ว จัดไป
私の可愛さに
ตุ้มเท่าไหร่49,000เฮ้ย
反撃開始です。
49,000เลยเหรอติดคีป่ะหรือเป็นเพราะติดคีป่ะ เอาเรื่องอยู่นะ นี่ถ้าแบบได้ตัว buff อีกสักตัวหนึ่งมาเพิ่มนี่แบบ เอาเรื่องอยู่นะ เอ้ย ตัวโอ้ยตัวใหม่ครับ ลาก่อนน้องนางิ
これが規律を遵守するということです。
มา เราจะลุยด่านเดิม โดยที่รอบนี้จะใช้น้องนางินะครับ
コウモリの。
น้องนางิก็คือของเท่ากันเลยนะ
訓練を始めよう。
เห็นปะ เหลือ2ช่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็ skill up เต็มนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็จะโยกตัวนั้นกลับมาเหมือนเดิม ไป ใช้ทีมเดิมเหมือนเดิม combo เดิมนะครับ
私の得意、ここからいろんな
วัด damage กันไปเลย ว่าใคร เดี๋ยวดูที่ damage รวมสุดท้ายนะฮะ ไป ลุย ปึ๊บ โอเคเปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะ
暗殺なら任せる。
足元にお気をつけください。
気を抜くな。我が同胞は私が守る。
เอ้ย ใจเย็นดี ใจเย็นดีเพื่อน บัฟบัฟ
行きます。
อ้าว ไม่มี
治療するわ。
ไม่มี ไม่มีโล่ใช้ ไม่น่าตายหรอกครับ ดูทรง โอ้โห 4,800 โอ้โห ไม่น่าตาย ไม่ใช่แล้ว เอาสปังตาย <laughs> ไม่น่าตาย แต่ปังตาย <laughs> โล่ไป โอ้ เกือบ เดี๋ยวนะ ตีเล่น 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 ลดกรอบไปก่อน ลด damage ไป จบ turn มาครับ รอบนี้ buff
風紀違反は許しません。
buff ulti
全力を出す。
ulti
私を前にして生きて帰れると思うな。
เปี้ยง 38,000 โดนสะท้อนตาย 38,000 กับ 49,000 รู้เลยนะ รู้เลยนะ skill เหมือนกันด้วยนะ เปรียบเทียบเลย skill เหมือนกัน
冒険メニューよ。セイズ魔術部どんな部活？
มี skill 1 โจมตีธรรมดาเหมือนกัน skill 2 buff เหมือนกัน แล้วก็ ulti หมู่เหมือนกัน
訓練を始めよう。
นะครับ skill buff เห็นปะ buff โจมตี 31% อำพราง ulti ก็คือ skill หมู่ทั้งหมด มีอะไรนะ ลดพลังชีวิต 15% ความเสียหายต่อศัตรูแถวหลังเพิ่มขึ้น 26% อันนี้มี buff เพิ่มแถวหลังด้วยนะ แต่น้องตัวนี้
得意ですか？お手柔らかにお願いします。
เพิ่มความเสียหาย ก็คือเป็น damage ปกติ แต่ว่าแค่มีแบบเลือดเสียเลือดมาเฉยๆผมขอลองอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าในรอบแรกอะผมไม่ได้ดูว่าใน phase แรกเนี่ย damage มันเท่าไหร่ เพราะเมื่อกี้เราวัดที่ phase แรกกันถูกไหม
冒険メニュー。
นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ 2 นาทีไม่เกินนี้ ไป
頑張りまーす。
2 นาทีครับ แต่น้องก็ตีแรงอยู่นะ damage
濡れるのやだな。
รอบนี้ก็ใช้โล่ไป อุ้ยผมลืมไปเลยว่าตัวนั้นจะต้องใช้เป็นไอ้นี่นี่นะ
トレーニングの成果、今こそ発揮するのです。
นะครับเราจะปล่อย turn ฟรีไป2 turn นะครับ เพื่อรอ skill ทีเดียว เมื่อกี้มัน 38,000ใช่ไหม เราจะเล่น combo เดียวกันเป๊ะๆเลย
反撃開始です。
เอา buff นี้ไป ปึ๊บ โอเค buff buff
風紀違反は許しません。
skill
貫いちゃいますよ。
buff โอเค buff 3 skill แล้วนะ แล้วก็ ulti ดู damage
私の可愛さに魅了されとってくださ
50,000
い。
50,000แต่ว่ามันอาจจะต่างตรงนี้นึงตรงที่ว่า นี่ขนาดยังไม่มียูเรียมาเปิด ulti ให้นะ ยังไม่มีลดเกาะแล้วก็ skill ที่2ของยูเรียมันเป็นขั้น3นะครับ ก็จะเพิ่ม damage มาอีก 10% นะครับ แต่ต่อให้ damage ลดไป 10% ก็ยังขึ้น 40,000 อยู่ดี ถูกปะเพราะงั้นเนี่ยแหละคือจุดต่าง
我が同胞は私が守る。
แปลว่าตัวนี้แรงจริงนะครับ โอ้โห
ついてないな。
อ้าว เฮ้ยตาย <laughs> โอเคนะครับ สรุปก็คือน้องคาริสแรงกว่าน้องนางิ นะฮะแต่ว่าถามว่านางิผมยังจะเล่นอยู่ไหม
こちらから。
ก็เล่นอยู่นะ ยังเล่นอยู่เหมือนเดิม
もうすぐ夜になるわね。
นะครับ เพราะว่า ก็
ようやく私の時間が来る。
มันเป็นตัว PVP นะครับที่เอาไว้ล้วงตัวหลังนะครับ ตัวน้องไม่ได้เก่งแบบว่าไม่ได้เก่งไปในทางด้าน ตีมอนอยู่แล้วเนาะ ตีมอนมันสาย damage pure ๆนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยนางิก็ยังเล่นนะครับ เอาไว้ลง PVP กลุ่ม นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สรุปได้เพียงเท่านี้นะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเลือกตัวละคร สำหรับวันนี้ขอตัวแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ